ณตอนนี้คือพาลูกๆไปฉีดยาจ้าไอ้เจ้าตัวเล็กเข็มที่สองจ้านี่ มือนี้เป็นคล้ายๆกับ ครั้งที่สองเนาะจะมีแบบหกโรคนะจ้าครั้งแรกนะไอ ฉีดไปแล้ว มาที่นี่อันงวดนี้ฉีดครั้งที่สองจ้าเห็นปะ จ้า
Do you want the window down, Mum?
No, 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 I just keep like this.
Show them Wydang's locks
Alright, okay.
blowing in the wind.
<laughs>
You got hold of it?
อ่าฮะ ดูจ้ะ เปิด มากค่าขนาด <laughs> อ๋อโรสโรส not quite like it got too strong. ลมพัดแห้งจ้ะไอ้เจ้าโรเซนี่บ่ค่อยบ่ทันได้อันนี้ปานใดแต่ว่าไวน์แดงนี่มากหลายจ้ะ นี่ ลูกสองตัวนะคะ <laughs> พาไปฉีดยาไอ้เจ้าไวน์แดงนี่ก็พาเป็นให้หมอเบิ่งจ้าหนาที่ว่าหนารอยดำๆนี่จ้ะ ไอ้บ่รู้ว่าเป็นหยังโอเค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  we stop now, we stop now. อ้าว โรเซ่กัดแม่ทำไมเอ๊ะ โอเคจ้า นี่ละจ้าสองตัวอุ้มพร้อมกันนั่งข้างหลังจ้าเพราะว่าหยัง ไอ้ข้างหน้านี่บ่คือสิ บ่ไหว โอเคจ้า ที่ในรถนะจ้าเด้อยังอยู่ในรถเหมือนเดิมยังว่าไปหอดใส่จ้า พ่อขับรถ ต้องให้แม่อุ้มทั้งสองตัวเลย โรเซ่ โรเซ่ไวน์แดง ไวน์แดง อ๋อลุกขึ้นมาละลูกลุกขึ้นมาละ นี่ตาเอ ตาเอ สวัสดีจ้า ตอนนี้ พา
Shopping.
ลูกสาวย่างตลาดตลาด จ้ะ
I think the dogs need to go in the basket. Right, lights go down a bit.
<laughs> อันนี้เดินตลาดกุมภาวา
Our first outdoor shopping experience, and we're loving it.
ค่ะ <laughs>
The smell.
หอมจะหอมหอมทุกอย่าง นี่ ทั้งหิ้วของทั้งถืออันนั้นจะจับอุ้มเอาลูกจ้ะ
3.3,
Yeah.
1.
อ่าฮะ
So I'm carrying 4.3.
<laughs> 4.3
And shopping.
โอเคจ้า เดี๋ยวหันกล้องให้เบิ่งเนาะ
Hang on now.
<laughs> ยังอยู่ตลาดอยู่จ้ายังอยู่ตลาดอยู่ยังพาลูกสาวย่างตลาดอยู่จ้า
Hope you like that.
<laughs>
อันสองเตียได้10 บาท
โอ้ยเค้กเป็นตาแซ่บค่ะ
ไล่กับตา ตาก็ว่าตาใดดอกย่าย
ผลไม้ค่ะ ขนมครก
And you guessed it, it's still raining. It's been raining for 24 hours.
อ่าฮะ โอ้ยมืดจังเลย ไม่ค่อย dark
Where next? Gonna
ก่อน
walk round and go on the front.
Honey, turn round a bit. หิ้วของแล้วก็อุ้มลูกสอง
Bad enough just carrying the shopping.
แปลสบายถือแค่กล้อง Are you alright? Are you two okay?
Of the two of them, yeah, what about me?
<laughs>
I don't can smell tuna.
หอมหอมปลาทูมามา <laughs> เค้กค่ะเค้ก
Oh, why don't you look at them?
เนาะไอแดงอ้วนแล้ว อ้วน แล้ว
We like them, don't we?
<laughs>
Look at all them. Oh, Rosie's in gone into a trance.
ได้กิน โอ้ยผักกับไอ้ผักสดกับผลไม้หลายหลายจ้ะ <laughs> ย่างตลาดได้อจ้ะพาลูกสาวย่างตลาด อุ้ยแปลลืมอีหยังวะติ
Oh, wouldn't you just love to be let loose on there?
ไอ้งอน อันไอ้กระเทียมเท่าไหร่จ้ะนี่
40 บาท
40 บาทถูกอันนี้เท่าไหร่
40คือกัน
40คือกัน แปลว่าอันนั้นซื้อไปแล้วซื้อไปหลายๆแล้วกินบ่ทันแหมจ้าอันนี้20
จ้ะ20ก็มี10 บาทก็มี
เอ้
Let me
สิเอากระเทียมหน่อยคือเทียมใหญ่
strawberry like.
หือ
ลูกเพิ่น
ไปไกลอาหารเพิ่นเด้อ
ลูกเพิ่นติดตัวน้อย
<laughs> จ้ะบ่จ้า สิเอาอัน40หรือ20เนาะ เอาอันนี้ล่ะจ้ะ40 บาทนี่ล่ะ
หอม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 
หอมมีอยู่จ้ะอันนี้อันขายจั่งใดจ้ะ
5 บาท
แผ่นละ5 บาทเอาแผ่นหนึ่งเอาสองแผ่นจ้ะ สิไปกินนั่นนึ่งไก่
ขายตัวนี้
กันนอปลาบ่มีนำบ่จ้ะรสปลาปลาบ่มีแม่นบ่
ปลาเห็น
กับรสผักผักก็บ่มี ยายเพิ่นบ่กินอันเนื้อนะจ้ะ จ้ะ พอแล้วจ้ะ มักคักจ้ะมักมักจ้ะท่อลมไวน์แดง เจ้าไวน์แดง ไวน์แดง ฮัลโหล ไอ้เจ้าตัวเล็กอยู่ใส่วะติจ้ามึงดู ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็ก ตอนนี้กำลังเดินทางกลับจ้า ฉีดยาเรียบร้อย ไม่ร้องสักแอะ ไวน์แดงก็มาตรวจ น้ำตาค่ะน้ำตาที่เป็นคราบอยู่หน้านะน้ำตาจ้าตรวจเช็คตาสายตาบ่เป็นหยังจ้าบ่มีอิหยังอันตรายจ้า ธรรมดาของ หมาว่าซั่นว่า เดินทางกลับดีจ้ะ โรซี่โรซี่โรซี่ Hello, what you doing? What you doing? What you doing? What Rosie doing?